สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้กับรถ HR-V คันสวยคันนี้นะครับ ป้ายแดงนะครับ รุ่นใหม่ที่มีหน้าจอเป็น Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถเข้ามา ทำให้หน้าจอของท่านเป็นระบบ Android ได้ด้วยการใส่กล่อง xPlay โฟร์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าช่างโอมรีวิวกันเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้อยู่กับรถ Honda นะครับ อ่าตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งกล่อง Android Box นะครับเป็น xPlay โฟร์ นะครับของ มิชิก้า นะครับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอให้เป็นระบบ Android แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอของท่านลูกค้าเป็นระบบ Android นะครับแอปพื้นฐานนะครับก็จะมี ที วี ออนไลน์นะครับ Google Map Netflix Spotify Joox นะครับ YouTube เป็นหลักอยู่แล้วนะครับสามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้ ก็เป็นการแชร์ Hotspot จากโทรศัพท์มือถือก็ได้หรือว่าเป็นการใส่ซิมการ์ด ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับนี่เราจะเราจะมาลอง YouTube กันนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับก็เป็น แรม สี่ หกสิบสี่ นะครับก็ให้ความลื่นไหล มากๆนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ
สนับสนุนโดย เบเนฟิท โปรตีนดี ๆ จากพืช
นี่จะเป็น YouTube นะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับ เราจะมาลองดูเป็น Google Map กันนะครับ Google Map ก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ พัทยา อันนี้ก็เพิ่มให้ความสะดวกมากๆนะครับ เริ่มการนำทางเรามาลองใช้งานกันนะครับ โอเครับทราบ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนประดิษฐ์มนูธรรม
อ่า Google Map ก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าในตัวนี้นะครับกล่องก็สามารถแบ่งหน้าจอเป็นอย่างละครึ่งได้นะครับ สมมติว่าเราต้องการดู YouTube ไปด้วยแล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยนะครับ ก็จะมีการแบ่งหน้าจอนะครับ ลากไปเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับต้องใช้ต้องการใช้แอปอะไรร่วมด้วยนะครับ
นายษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิดูแล
ประมาณนี้นะครับทุกอย่างที่รถก็สามารถควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับกล่อง Android Box นะครับก็ ตอบโจทย์มากๆนะครับ อ่าอันนี้เป็น Honda HR-V นะครับสำหรับ ลูกค้าที่มี หน้าจอเป็น Apple CarPlay นะครับ สามารถเชื่อมต่อกล่อง Android Box ได้เลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้ สวัสดีครับ